เราก็อยู่กับกันด้วยกันทั้งวันเลยวันนี้ ล่าสุดเราก็มาสุดล่าอีกกับผัดผัก
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานโนน้ำตาลไปเลย แค่
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ใส่น้ำตาลนะรวด แม่เราบอก
ผัดมาม่าเปิดแล้ว
แม่เราบอก
ยังยัง เอาเวลาไหนพี่แซ่แน่ ร้านนี้เป็นร้านเจ้าประจำไปแล้วทั้งวัน ขี่รถไปสามนาทีมาอีกแล้วโอ้ยอะไร
ลงหมดเลย
อดแล้วลูกเอ้ย ลม
บอกเลย ไม่ได้เลย
<laughs>
มันเป็นปี
แม่ค้ากำลังแสบมาพัดผักเบิดเลยบาด
โอ้ยล้างแต่เต็งลุยมา
หั่นเล็กให้หน่อยลูก หั่นหั่นอีกหน่อย หั่นครึ่งให้อีกหน่อยป้าฟันไม่ดีทานแล้วป้าป้า
มิตรภูฟันหนายำบ่ได้ <laughs> ฟันหน้าปลอม ปลอมจริงๆ ก็ผัดใจเย็นพอแล้ว
พอแล้วมั้ย พอแล้วมั้ยป้านะ
พอแล้ว กินกรอบๆแล้วแซ่บ ล่าสุดยายเอื้อยแกก็มาซื้ออีกหนึ่งชิ้นหลังจากวางเว้นนี่ไม่หน่อยซื้อไปชิ้นหนึ่ง ถ้าก็จะเจอแม่ค้าเจ้าเดิมเจ้าเดิมพอเรานั่งมุมเดิมมุมเดิม แม่ค้าก็สิเบื่อลูกค้าแล้วล่ะรำคาญแล้วล่ะ <laughs> ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมาอีกแล้ว
ก็มาแก้ว
มาสวยสวย อันนี้เป็นเมนู ขนมปังฝรั่งเศสใส่ลูกชิ้นเนื้อราดน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ตึกมุยมุย เดี๋ยวตึกมุยมุย เออเล็กๆอย่างนี้พอกินได้
กินเบิ้งเจกินเบิ้งเจ
นะ
กินไปคลิปนี้กินไปเลย
กินไฟไทยใหญ่
ลองเฮ็ดกินเบิ้งได้พี่น้องไอ้ขนมปังฝรั่งเศสแต่ว่าอันนี้มันแซ่บมันกรอบอยู่เด้เขาย่างใหม่ๆ
เอาข่าวไหมหนูมีข่าวนะ
เอาเดี๋ยวตึกเดี๋ยวตึกมือแก้ว
เอาอยู่บอกเขาเราถามเรามีเขา แซ่บบ่เจ้ ผัดจังซี่แล้วกำลังกรอบ
ฟันไม่ดีค่ะก็ค่อยๆฉีก
ขึ้นฮอด ลูกศิษย์หน้าตลาดเนาะเอาเฮ็ดจังซี่คือสิคักเนาะบ้านเฮานะ ลองเบิ่ง
เดินจนเอือดเลยเนี่ย
ขนมปังฝรั่งเศสใส่ลูกสิ้นราดน้ำจิ้มแถมแก้วปลาแดกนะจัดไป แถมผักแพรวเข้าไปอีก นี่หน่อยกินแล้ววังเว้นนี่ แซ่บอีหลี มัดไปชิ้นหนึ่งเพื่อน
ช้อนมันตักไม่ได้มันลื่น
นี่เด้เขาเอาตะเกียบมาให้
เออนะ เออ อร่อย
อืมกระพัดนี่ยังคือหอมแท้
ผัดก๋วยเตี๋ยว
ไงไปนั่งเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ตามไปดู โอ้ เออเออ ของเฮาบ่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ วนเวียนอยู่แถวกระทะนี่แหละครับ ไม่ต้องไปใส่ดอก
มันไปไหน
ผู้ใดมากอยากกินร้านนี้ดีเด้อพิกัด อยู่ตรงอันพระแม่มวยผมอันแม่ธรณีมวยผมเด้อ ตรงข้ามกยานสยามขาอ่าสยามคะแม่ อยู่แถวนี้แหละค่ะมาเลยรับรองแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะเพราะเรากินทั้งวัน มากแต่เช้าจนเขาสิเลิกห้านแล้วเขาก็ยังเฝ้าเขาอยู่พี่น้อง ใส่ไข่เป็ดสีมันสวยเนาะ
แต่แพงหน่อย เอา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 นิ่มเหรอ
เจเอานิ่มบ่เซนนั่น นิ่มเพราะเราแขวบ่ดี มีแต่พวกแขวบ่ดี ตลาดย่ามแรงกันก็ยังแบบปุ่นอ่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ได้แห่งคำก็เจ้าอาหารนั่นตลาดอาหารกำลังออกมา ไปตลาดสดมากันเรียบร้อยแล้วไปเดินตลาดสดสองรอบแล้ว อืม
มันทำกับข้าวอร่อยเนาะ
สมแล้วมาแต่พัตบองเด้อจ้าสิบอกให้เด้อจ้า แล้วบ่ได้คุยเด้เราเฮ็ดแซ่บอีหลีเด้ เลยฝ้าวเสื้อได้ต้องมากินก่อนสองร้านนี่เขาสิขายเป็นพี่น้องกัน ลูกสิ้นไส้ขนมปังฝรั่งเศสแต่ขนมปังอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มก็อร่อย ไม่อร่อยยังไงล่ะกินกลางวันน่ะหมดไปก้อนหนึ่งเลย ก๋วยเตี๋ยวอีกถ้วยหนึ่ง ไม่อร่อยก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
ไปทั่วไหมเนี่ย
ทั่วแล้วไม่ทั่วไม่ทั่วเอาทั่วแล้วทั่วแล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อทั่ว ไปทั่วหมดแล้วเพราะว่าเอารถสองครั้งแล้วขับรถสองครั้งแล้ว
ใช้รถกลับทั้งอ้อใช้รถกลับ ใช้รถกอล์ฟทั้งวัน
เหมารถกลับรอบสองน่ะ รถกลับรถกลับรถ <coughs> รถแกะ รถกอล์ฟโอ้ย อีเนียงก็จะเห็นตัวเองนะนี่อยู่ใน YouTube นี่เนียง ส่งบอกเพื่อนเด้อฉันอยู่ใน YouTube เธอเธอดูฉันด้วยร้านฉันโด่งดังแล้ว จงต้องไปกินอย่างอื่นนะเจ <laughs> กินเปล่าคือสิหิวแห้งเนาะ
ไอเฮียเข้าไป เข้าไปที่เขมรไปทำงาน เรารออยู่ชายแดน โอ้ แกเยยเออแกแกไอเยยอันนี้ค่ะแม่ ผัดกระเตี๋ยว
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
อืมอร่อยอร่อย โอ้ยถั่วก็ใหม่ น้ำส้มดะพอง
นี่
เหียงอยู่บนแอมบันติก
ปลาแอมคือหยัง
ปลาแอมหวาน แต่ติเอ้ยอยู่เต้าอยู่เต้าพอแล้ว เออเดี๋ยวก่อนเบิ่งอันนี้ก่อน อ่าปฏิ
เล่นนะอยู่เอาตอนนี้
เดี๋ยวปฏิหมดเลย แต่ปฏิ แต่ปฏิติติ ยังอยู่เต้าอยู่เต้าเดี๋ยวมันเฮีย อันนี้อยู่เต้า ความบับนี่นะ พอแล้วกินทุกอย่างครบแล้ว
ชิมดู
เอามาดู
หามาเด้อ มันนี่คือสิบ่ฮอดอกดู ตาสีสัน คันเบิดคำนั่นก็คือสิอิ่มเนาะ
กินจนปากบวม
บ่แม่นสิอิ่มเด้ เพดานสิเหงือกจ้าเพดานลาก่อน
เหงื่อแตกโซโอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดแล้ว ขี้เหร่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ
เอาละอย่าคนดูหลายน้ำลายแตกน้ำ
เอ้ยมันกับบทัวเนาะมันกอดกันอยู่
พี่น้องก็จะเป็นมาไหวเธอเด้อข้าศึก
เนี่ยอยู่อันนี้เตาตุกร้านนี่